หลายท่านคงสงสัยนะครับว่าสว่านโรตารี่ BOSCH ที่เป็นไร้สายมีหลากหลายรุ่น และแต่ละรุ่นแตกต่างกันอย่างไร ใช้งานแบบไหน เพื่อเหมาะกับช่างอย่างคุณ เดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับตัวแรกที่ผมจะแนะนำรุ่นนี้ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดตัวเล็กของเรา GBH 18V-8 ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กที่สามารถที่จะเจาะรูได้สูงสุดถึง 18 มิลในกรณีที่เจาะคอนกรีต ตัวนี้มีฟีเจอร์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Kickback Control Vibration Control และที่สำคัญน้ำหนักเบา สามารถที่จะรองรับกับแบตเตอรี่ที่ 2 แอมป์อาวเต็มประสิทธิภาพ 100% เหมาะสำหรับช่างที่ต้องการงานเจาะ 6 7 8 9 10 11 12 ตัวนี้น้ำหนักเบาเจาะได้อย่างสบาย และสำหรับตัวนี้ก็จะมีนวัตกรรมที่เราเรียกว่านวัตกรรม One Chuck ซึ่งกรณี One Chuck นั้นมันสามารถที่จะสามารถใส่ดอกเจาะเหล็กเจาะไม้ได้ในดอกเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ซึ่งโดยปกติแล้วสว่านโรตารี่เราจะใช้ดอกโรตารี่ในการทำงาน เพียงแค่ใส่ระบบ SDS พัดแต่ถ้าเราต้องการที่จะใส่ดอกที่เป็นดอกเจาะเหล็กเจาะไม้สำหรับ One Chuck นี้ก็จะมีหัวปากจีบที่สามารถที่จะล็อกดอกที่เป็นดอกก้านกลมได้ ฉะนั้นก็สามารถที่จะล็อกดอกก้านกลมเพื่อในกรณีที่ต้องการเจาะเหล็กเจาะไม้สะดวกและรวดเร็วในตัวเดียวกัน ซึ่งระบบนี้เราเรียกว่า One Chuck เป็นนวัตกรรมตัวแรกของโลกจาก BOSCH นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับในกรณีที่ต้องการเจาะเหล็กเจาะไม้ เราจะต้องใช้ตัวหัวชักอะแดปเตอร์ในการต่อดอก และสำหรับตัวต่อไปที่มีขนาดที่สามารถที่จะเจาะรูได้สูงสุดมากกว่า เราเรียกตัวนี้ว่า GBH 185 Li ซึ่งตัวนี้จะสามารถเจาะรูได้สูงสุดถึง 22 มิล มาพร้อมด้วยฟีเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นตัว Vibration Control Kickback Control ก็จะสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ และสำหรับตัวนี้ ผู้ที่เหมาะสำหรับงานนี้ก็คือกรณีที่ต้องการรูเจาะที่มากกว่า 12 มิลขึ้นไป ฉะนั้นตัวนี้ก็จะตอบโจทย์กับช่างมืออาชีพอย่างคุณนั่นเอง และสำหรับตัว 185 นั้น ในกรณีที่ต้องการความสะดวกสบายเพื่อให้ใช้งานอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเจาะเหล็กเจาะไม้ เราก็จะมีรุ่นที่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ นั่นก็คือตัว GBH 18V-22X นั่นเอง ขนาดรูเจาะ จะเท่ากับ 185 แต่ความพิเศษนั้นตัวนี้จะเป็นหัว One Chuck ที่สามารถที่จะเจาะเหล็กเจาะไม้และเจาะปูนได้ในดอกเดียวกัน คุณสมบัติของ One Chuck ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ ตัวต่อไปครับที่ผมอยากจะแนะนำก็คือตัวที่มีขนาดที่ใหญ่มากขึ้น สามารถที่จะเจาะได้อย่างสมบุกสมบัน และงานใช้งานอย่างต่อเนื่อง เราต้องยกให้กับตัวนี้ครับ GBH 187 Li ซึ่งตัวนี้จะมาพร้อมฟีเจอร์ไม่ว่าจะเป็นการต่อเชื่อม Connecting ในส่วนของแอปพลิเคชัน BOSCH to Box เรามาดูกันครับ ใช้ BOSCH to Box กดเข้าไป ตัวนี้ก็สามารถที่เชื่อมต่อ ดูการทำงานของเครื่อง ประวัติการทำงาน ปรับปรุงการมองเห็นหรือแม้กระทั่ง กรณีเกิดการสะบัดเกิดขึ้น ตัวนี้ก็จะโชว์การทำงาน ว่าเกิด kickback แบบ real time ตัวนี้สามารถที่จะ เลือกได้ว่า เครื่องตัวนี้มีประสิทธิภาพอย่างไร มีชื่อ มี serial number ข้อมูลการใช้งานของเครื่องอยู่ใน แอป BOSCH to Box ฟังก์ชันครบครันไม่ว่าจะเป็นตัว Kickback Control Vibration Control สำหรับตัวนี้ ก็จะมี interface ที่สามารถที่จะดูนะครับพลังงานนะครับ หรือแม้กระทั่งจะเป็นนะครับในส่วนของตัวฟังก์ชันนะครับต่างๆที่ประกอบอยู่ในตัวนี้ และเช่นกันครับสำหรับรุ่น 187 ตัวนี้ก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นที่เราเรียกว่าระบบล็อกดอกนะครับ One Chuck ก็จะมาตอบโจทย์สำหรับท่านที่ต้องการงานเจาะไม่ว่าจะเป็นเจาะเหล็กเจาะไม้ขันน็อตขันสกรู ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ด้วยหัวจับตัวเดียวกัน ฉะนั้นนะครับ ในส่วนของโรตารี่ที่ผมได้แนะนำไปนั้น ก็จะเหมาะกับช่างที่ต้องการงานสะดวกสบาย แล้วก็เลือกตามขนาดที่ท่านต้องการ นี่แหละครับ คือภาพรวมของสว่านโรตารี่ BOSCH นั่นเองครับ